สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธะ มีในสมัยหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้กราบทูลกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันนั่งแล้วในที่วินิจฉัยอรรถคดีนั่นแหละ ได้เห็นพวกชนเชื้อกษัตริย์มหาศาลบ้าง ได้เห็นพวกพราหมณ์มหาศาลบ้าง ได้เห็นพวกกระบดีมหาศาลบ้าง ซึ่งเขาเหล่านั้น ล้วนเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินเพียงพอ มีอุปกรณ์ในการหาทรัพย์มากมาย มีข้าวเปลือก มีหลักทรัพย์อยู่มากแล้ว ก็ยังทำการกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้ว่าเป็นเท็จ เพราะการเป็นเหตุ เพราะการเป็นเครื่องก่อเพราะการเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ เป็นไปเพราะกามทำให้พูดออกมา มหาบพิตร ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นจริงมหาบพิตร ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น คือข้อที่พวกกษัตริย์มหาศาลบ้าง พวกพราหมณ์มหาศาลบ้าง พวกกระบดีมหาศาลบ้าง ซึ่งล้วนเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินเพียงพอ มีอุปกรณ์ในการหาทรัพย์มากมาย มีทั้งข้าวเปลือกเป็นหลักทรัพย์ มีทรัพย์อยู่มากมายแล้ว ก็ยังทำการกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้ว่าเป็นเท็จ เพราะการเป็นเหตุ เพราะการเป็นเครื่องก่อ เพราะการเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ เป็นไปเพราะกามนั่นเดียว จึงกล่าวอย่างนั้น การทำเช่นนี้ของคนเหล่านั้น จะเป็นไปเพื่อความทุกข์อันไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนาน เมื่อตรัสพุทธดำรัสนี้แล้วได้ตรัสคำที่เป็นคาถา สืบไปว่า ผู้ย้อมติดอยู่ในการบริโภคกาม พัวพันเมาหมกอยู่ในกามทั้งหลาย ย่อมไม่รู้สึกความหลวมตัวของตัว ดังมัสยชาติ พลัดเข้าสู่เครื่องดักฉะนั้น ความเดือดร้อนย่อมมีแก่เขาในภายหลัง เพราะผลที่สร้างไว้เป็นความชั่ว ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกเหล่านี้มีอยู่ในโลก คือบุคคลที่พูดถ้อยคำเหม็นเหมือนคูถคืออุจจาระ สอง บุคคล พูดถ้อยคำหอมเหมือนดอกไม้ และสาม บุคคลที่พูดถ้อยคำหวานปานน้ำผึ้ง ภิกษุทั้งหลายก็บุคคลที่พูดถ้อยคำเหม็นเหมือนอุจจาระเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ ไปในสภาก็ตาม ไปในท่ามกลางหมู่ญาติก็ตาม ไปในท่ามกลางบริษัท หรือท่ามกลางหมู่เสนา หรือไปในท่ามกลางราชสกุลก็ตาม เขาถูกอ้างเป็นพยาน ถามว่า ท่านรู้อยู่อย่างไรจงกล่าวไปอย่างนั้น เขานั้นไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ หรือรู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ ไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น หรือเห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เป็นผู้แกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้ เพราะเหตุแห่งตนบ้าง เหตุแห่งคนอื่นบ้าง หรือเห็นแก่อามิตรเล็กน้อย ด้วยอาการอย่างนี้แหละ เรียกว่าบุคคลพูดด้วยถ้อยคำ เหม็นเหมือนอุจจาระ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลพูดถ้อยคำหอมเหมือนดอกไม้เป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ไปในสภาก็ตาม ไปในบริษัท ไปในท่ามกลางหมู่ญาติท่ามกลางหมู่เสนา หรือท่ามกลางราชสกุลก็ดี ถูกอ้างเป็นพยานถามว่า ท่านรู้อย่างไร จงกล่าวอย่างนั้น เขานั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็น ย่อมไม่แกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้เพราะเหตุแห่งตน เพราะเหตุแห่งคนอื่น หรือเพราะเห็นแก่อามิตรเล็กน้อย ด้วยอาการอย่างนี้ เรียกว่าบุคคลผู้พูดถ้อยคำหอมเหมือนดอกไม้ ภิกษุทั้งหลายบุคคลพูดถ้อยคำหวานปานน้ำผึ้งนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ ละคำหยาบ เว้นขาดจากคำหยาบ พูดแต่วาจาไม่มีโทษ เสนาะโสต เป็นคำที่น่ารักจับใจ เป็นวาจาที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นถ้อยคำที่น่าพอใจของหมู่ชนเป็นอันมาก อย่างนี้แหละเรียกว่าบุคคลพูดถ้อยคำหวานปานน้ำผึ้ง ภิกษุทั้งหลาย โทษอันต่ำทรามของกามทั้งหลายมีอยู่ คือกุลบุตรในโลกนี้ สำเร็จการเป็นอยู่ด้วยความภาคเพียร ในศิลปะ คือด้วยศิลปะแห่งการใช้สัญญาด้วยมือ ศิลปะแห่งการคำนวณ ศิลปะแห่งการนับ ด้วยกสิกรรม หรือวานิชยกรรม หรือด้วยโครักกรรม ด้วยศิลปะแห่งการใช้ศาสตรา ด้วยการเป็นราชบุรุษ หรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องเผชิญกับความหนาวความร้อน ต้องลำบากอยู่ ด้วยสัมผัสกันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย อ่อนแรงอยู่ด้วยความหิว ความกระหายเพราะการไม่ได้บริโภคตามเวลา ข้อนี้ก็เป็นโทษของกาม เป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีการเป็นเหตุมีการเป็นเครื่องก่อมีการเป็นเรื่องบังคับให้กระทำเป็นไปเพราะกามนั่นเทียว ภิกษุทั้งหลายเมื่อกุลบุตรนั้น ภาคเพียรขวนขวาย พยายามอยู่อย่างนี้ โภคทรัพย์ก็ยังไม่สำเร็จขึ้นแก่เขา เขาย่อมเศร้าโศก ร่ำไห้คร่ำครวญ ทุบอกชกตัว ถึงความเป็นผู้งุนงงคลั่งเพ้อว่า ความขยันของเราเป็นหมันหนอ ความพยายามของเราไร้ผลหนอดังนี้ แม้นี้ก็เป็นโทษของกาม เป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นเครื่องก่อ มีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำเป็นไปเพราะกามนั่นเทียว แต่เมื่อกุลบุตรนั้น ภาคเพียรขวนขวายพยายามอยู่อย่างนี้ โภคทรัพย์ก็สำเร็จแก่เขา เขาก็ต้องเสวยทุกข์โทมนัส เพราะการอารักขาคือรักษาโภคทรัพย์เหล่านั้นเป็นเหตุ ด้วยหวังอยู่ว่า พระราชาจะไม่ริบทรัพย์เหล่านั้นไป โจรจะไม่ปล้นทรัพย์เหล่านั้นไป ไฟ จะไม่ไหม้ทำลายทรัพย์เหล่านั้น น้ำจะไม่ท่วมทำลาย หรือทายาทที่ไม่พอใจ จะไม่ยื้อแย่งทรัพย์เหล่านั้นไปดังนี้ เมื่อกุลบุตรนั้น ทำการอารักขาคุ้มครองอยู่อย่างนี้ พระราชาก็ริบทรัพย์เหล่านั้นไปเสียก็ตาม โจรปล้นเอาทรัพย์เหล่านั้นไปก็ตาม ไฟ ไม่ทำลายทรัพย์เหล่านั้น หรือน้ำท่วมทำลาย หรือทายาทที่ไม่พอใจ ยื้อแย่งเอาทรัพย์เหล่านั้นไปก็ตาม เขาก็ย่อมเศร้าโศก เริ่มใจคร่ำครวญ ตีอกร่ำไห้ ถึงความมืดมัวรำพันว่า ทรัพย์ใดได้มีแล้วแก่เรา ทรัพย์นั้นไม่มีเสียแล้วดังนี้ แม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีการเป็นเหตุมีการเป็นเรื่องก่อ มีการเป็นเรื่องบังคับให้กระทำ เป็นไปเพราะกามนั่นเดียว โทษอย่างอื่นยังมีอีก คือพระราชาย่อมวิวาทกับพระราชาบ้าง กษัตริย์ย่อมวิวาทกับกษัตริย์บ้าง พราหมณ์ย่อมวิวาทกับพราหมณ์บ้าง คฤหบดีย่อมวิวาทกับคฤหบดีบ้าง มารดาย่อมวิวาทกับบุตรบ้าง บุตรย่อมวิวาทกับมารดาบ้าง บิดาวิวาทกับบุตรบ้าง บุตรวิวาทกับบิดาบ้าง พี่น้องชายวิวาทกับพี่น้องชายบ้าง พี่น้องชายวิวาทกับพี่น้องหญิงบ้าง สหายย่อมวิวาทกับสหายบ้าง คนเหล่านั้นทำการทะเลาะวิวาทบาดหมางกันแล้ว ย่อมต่อสู้กันและกันด้วยมือบ้าง ต่อสู้ด้วยก้อนดินบ้าง สู้กันและกันด้วยท่อนไม้บ้าง ย่อมต่อสู้ด้วยศัสตราบ้างอยู่ในที่นั้นๆเขาเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งความตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตายในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลายโทษอย่างอื่นยังมีอีก คือคนทั้งหลาย ถือดาบและโล่ ผูกสอดธนูและแล่งศร แบ่งกันเป็นสองกองทัพ พุ่งเข้าทำสงครามกัน เมื่อลูกศรถูกปล่อยไป เมื่อหอกถูกซัดไป เมื่อดาบถูกกวัดแกว่งอยู่ คนเหล่านั้น ยิงกันด้วยลูกศรบ้าง แทงกันด้วยหอกบ้าง ตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง ในสงครามนั้นๆเขาเหล่านั้นย่อมถึงซึ่งความตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตายในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลายโทษของกามยังมีอีก คือคนทั้งหลาย ย่อมตัดช่องย่องเบา ปล้นสะดมในเรือนหลังเดียว คอยดักทำร้ายในที่เปลี่ยว และล่วงภริยาผู้อื่น พระราชา จึงจับคนเหล่านั้นมาแล้ว สั่งให้ลงโทษด้วยวิธีต่างๆ เช่นตัดมือบ้างตัดเท้าบ้าง ตัดเสียทั้งมือทั้งเท้าบ้าง ตัดหูบ้างตัดจมูกบ้าง ย่อมลงโทษด้วยวิธีหม้อเคี่ยวน้ำส้มบ้างเป็นต้น แม้นี้ก็เป็นโทษของกาม เป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นเครื่องก่อ มีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ เป็นไปเพราะกามนั่นเดียว ภิกษุทั้งหลายโทษอย่างอื่นยังมีอีก เพราะกามเป็นเหตุ เพราะกามเป็นเครื่องก่อ เพราะกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ เป็นไปเพราะกามนั่นเดียว คนทั้งหลายย่อมประพฤติทุจริตด้วยกาย ทุจริตทางวาจา หรือทุจริตทางใจแล้ว ครั้นเขาประพฤติทุจริต ทางกายวาจาและใจนั้น เขาเหล่านั้นย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตและนรก เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะร่างกายแตกดับ แม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ที่เห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นเครื่องก่อ มีกามเป็นเครื่องบังคับให้กระทำ เป็นไปเพราะกามนั่นเทียว ภิกษุทั้งหลาย และอะไรเป็นอุบายเครื่องออกจากกามทั้งหลาย คือการนำออกเสียได้ ซึ่งความกำหนัด ด้วยความพอใจ คือฉันทราคะ การละเสียได้ ซึ่งความกำหนัดด้วยความพอใจ ในกามทั้งหลายอันใด นั่นแหละ เป็นเครื่องออกจากกามทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรที่เป็นหลักเป็นประธาน สองประการเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ทำได้ยากในโลก สองประการอะไรบ้างเล่า สองประการคือฝ่ายคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ต้องใช้ความเพียร เพื่อให้ได้เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัย และยาแก้ไข้ นี้อย่างหนึ่ง ฝ่ายบรรพชิต ผู้ออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ต้องใช้ความเพียร เพื่อละเสียซึ่งความยึดถือทั้งหมด นี้อย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายความเพียรที่เป็นหลักเป็นประธาน สองประการเหล่านี้แหละ เป็นสิ่งที่ทำได้ยากในโลก ในบรรดาความเพียรที่เป็นหลักเป็นประธาน สองประการเหล่านี้ ความเพียรเพื่อละเสีย ซึ่งความยึดถือทั้งหมด จัดเป็นยอดแห่งความเพียร เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจะตั้งความเพียร ที่เป็นหลักเป็นประธาน เพื่อละเสีย ซึ่งความยึดถือทั้งหมด พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจอย่างนี้ ฟังธรรมคำพุทธะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์